สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานมาฝาก1คันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหลายคนกำลังเล็งหาและรอเลยนะครับตัวนี้ Nissan Neo นะครับปี 2005 นะครับตัวท้ายแตงโมนะครับสภาพสมบูรณ์ 1.6 Auto นะครับเช็คให้ทุกระบบนะครับพร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับดูรถทดลองขับได้ที่รังสิตนะครับแถวคลอง 1นะครับคันนี้เปิดให้ในราคา 87,000 บาทนะครับรถปี 2005 นะครับตัวนี้กว้างขวางนั่งสบาย Center Lock Airbag ABS กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครับหาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับคันนี้เช็คทุกระบบให้นะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้แล้วครับในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับซื้อไปไม่ต้องเก็บทำนะครับลองชมลองเช็คดูได้ครับเนียนๆแบบนี้ภายในเป็นเบาะหนังใหม่มากๆนะครับถ้าใครกำลังหารถไว้ใช้งานและชอบนิสสันนะครับ Neo ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับใหม่และก็กว้างนะครับสำหรับ Neo จะกว้างกว่าตัว Neo ปี 2002 2003 นะครับตัวนี้เป็น 2005 นะครับก่อนปรับโฉมเป็นหน้าเทียหน้านะครับลองชมนะครับสวยสมบูรณ์เนียนๆแบบนี้หาไว้ใช้งานในราคาย่อมเยาการซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงไม่ยากครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน Neo ขับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับมีคนที่ใช้งานอยู่จริงและก็อะไหล่หาได้ไม่ยากนะครับถ้าหาที่ไหนไม่ได้นะครับผมแนะนำเป้าใหญ่เลยครับเชียงกงถนน345นะครับมีทุกตัวครับไปศึกษาหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับลองชมลองเช็คเลยครับสภาพสวยๆแบบนี้กว้างขวางนั่งสบายนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างกว้างนะครับเทียบกับ Altis นั่นแหละครับลองชมดูนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงและซื้อเข้ายังไม่แพงเลยนะครับได้ออปชั่นครบทุกอย่างนะครับภายในเบาะหนังสวยๆ Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครบทุกจุดแล้วครับในราคาแบบนี้ชอบหรือไม่ชอบรีบตัดสินใจเลยครับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านชอบและพร้อมจบนะครับจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับรีบตัดสินใจนะครับราคากับสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยแน่นอนนะครับถ้าเปิดที่อื่นอาจจะเปิดถึง 95 นะครับคันนี้เปิดแค่ 87,500 บาทเท่านั้นนะครับ สวยสมบูรณ์เช็คแล้วทุกระบบนะครับถ้าท่านชอบนะครับรีบตัดสินใจนะครับโทรเจรจาเลยครับจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับรับรองว่ารถถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับคันนี้รับประกันว่ารถถึงบ้านเช็คตรวจสอบรถที่หน้าบ้านได้เลยครับสวยสมบูรณ์เนียนทุกจุดนะครับช่วงล่างยางยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับหรือพลิกคว่ำนะครับรับประกันตัวโครงสร้างให้เลยนะครับถ้าตรวจสอบพบเจอว่าชนหนักตัดต่อนะครับรับประกันซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้ความกรุณาที่ช่วยดูโฆษณานะครับสำหรับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับก็พอได้ค่าข้าวค่าอาหารนะครับนี่นะครับ 1.6 เนียนๆแบบนี้นะครับหน้าเดิมหลังเดิมครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Neo นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมการซ่อมบำรุงดูแลนะครับสำหรับคันนี้นะครับซื้อไปใช้ได้เลยครับขับใกล้ไกลได้เลยครับกว้างขวางนั่งสบายสวยสมบูรณ์เนียนตาทุกจุดเช็คทุกระบบใช้งานได้จริงครับลองชมนะครับรีบตัดสินใจนะครับ สวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยครับ Neo ปี 2005 ครับ สวยเนียนครบเครื่องครับ